สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับเกม Rush Royale กับช่องของ NooBTiew Channel เหมือนเดิมนะ ก็หลังจากที่ตัวพี่เองตัวมือถือมันให้อัปเดตแอปใช่ปะ พออัปเดตเสร็จปุ๊บก็ อัดคลิปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า patch ที่ 22 ที่ตัวเกมมันอัปเดตมา มันปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจาก พวก talent ของตัวทองต่างๆแล้วกัน ว่ามันปรับไปมากน้อยแค่ไหนแล้วปรับตัวไหนบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกแล้วกัน มองนะ นี่ตัวนี้ก็คือ มันปรับให้ตีช้าลงจากเมื่อก่อนเห็นช่องนี้ไหม Attack Interval เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็น 0.6 ใช่ปะตอนนี้ถูกเพิ่มมาเป็น 0.7 ก็คือตีช้าลงนิดนึงนะ ส่วน เวลาเรากด boost ถ้าเคยเล่นมองใช่ไหมจะกด boost ได้พอเรากด boost ตรง ด้านล่างอะ damage มันก็จะแรงขึ้น 100% ใช่ไหม ทีเนี้ย มันปรับลดเหลือ 40% ที่เลเวล 7 เนี่ยถ้าอย่างสมมติมองเราเลเวล 7 ใช่ปะก็จะเหลือ 40% เวลาเรากด boost ใช่ปะ พอมองเลเวล 8 ก็จะ 45 พอมอง 9 ก็จะ 50 เป็นต้นประมาณนี้ แล้วไป max ที่ แรงสุดได้ที่ 80% ที่เลเวล 15 นะ นี่คือมองที่ถูกปรับมาใหม่ ส่วน talent ปรับอีกอย่างหนึ่งก็คือ talent ที่ เลเวล 11 นะ เนี่ยฝั่งขวามือ เห็นไหม Active Buff has 50% เมื่อก่อนอ่ะมัน 100% คือกดปุ๊บมันก็จะเหลี่ยมมองมันก็จะอัพใช่ไหม ตอนนี้เหลือ 50% ก็ ถ้าใครเล่นมองอยู่ก็ วัดดวงเอานะ อ่าฮะส่วน damage ก็อย่างที่แจ้งเวลาเรากด boost มันก็จะ เบาลงนิดนึงไม่นิดนึงอ่ะก็เบาลงเยอะอยู่เนาะ ต่อไปมาดู ตัวฟอร์ส พวกระยะเวลาของ talent ต่างๆมันจะปรับลดลงหมดเลยนะ อย่างเนี่ย talent 9 กับ 13 เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็น 4 วิตอนนี้ปรับเหลือ 3 วิ อันนี้ก็จาก 8 วิเหลือ 6 วิ นะ ก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องความสามารถอะ เนี่ยเห็นว่าจาก 8 วิเหลือ 6 วิหมดเลย ส่วนเรื่องความสามารถของ talent มันก็ ถ้าใครเล่นเป็นก็อธิบายมาก็ได้ แต่จริงๆอะ ไอฝั่งเนี้ยพอรู้อยู่ก็คือเวลาเรา รวมไอตัว frost รวมกันใช่ไหม mana ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเหมือนถูกแช่แข็ง 3 วิเมื่อก่อน 4 วิประมาณนี้นะ โอเค ต่อไป อีกตัวหนึ่ง Blade Dancer ถ้า Blade Dancer เราเลเวล 7 ใช่ไหมคือแบบเปิดมาเปี้ยงได้ Blade Dancer ตัวแรก มันจะเริ่มที่เลเวล 7 ใช่ไหม damage ตรงเนี้ย ตรงช่อง damage เขียวๆเนี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ damage พื้นฐานจาก 215 เป็น 275 นะ damage เพิ่มพื้นฐานเพิ่มขึ้น แล้วก็แต่ โบนัสเนี่ยเห็นไหม ไอ maximum boost อะไรเนี่ย ก็คือโบนัสต่อ เลเวลอะไรลดจะลดลงนะ จาก 21.2% เหลือ 20% ประมาณนี้ที่เลเวล 15 มันก็จะ damage เพิ่มขึ้นจาก 1,001 นะ 1,001 อะ เป็น 1,183 โอเค ส่วนมาดู talent มั่ง talent ฝั่งซ้ายนะ เนี่ยฝั่งดอกไม้สีชมพูเนี่ย ก็จะเพิ่ม damage ทุก 1%เมื่อก่อนมา 30 stack ใช่ไหม แล้วพอเกิน 30 stack ไปอ่ะ จะเพิ่ม stack ละ 0.6% ทีนี้มัน buff ขึ้นมาก็คือ เขาเนี่ยสะสมได้ 50 stack แล้ว แล้ว stack ที่ 51 เป็นต้นไปจะเหลือ 0.6% นะ ส่วนฝั่งขวาก็เหมือนคล้ายๆกัน ก็คือหลังจาก 50 stack หลังจาก 50 stack ไปจะเหลือ stack ละ 0.75 นะ โอเค ต่อไปอันนี้ ที่ talent 11 ฝั่งซ้ายก็คือ เมื่อก่อนเวลา ไอตัวดอกไม้มันเด้งใช่ไหม Blade Dancer เวลาดอกไม้มันเด้ง มันก็จะล้างมีโอกาสล้างพวกสถานะผิดปกติ 40% ตอนนี้ปรับเหลือ 35% แล้วก็ จะตีแรงขึ้น 10% เป็นเวลา 10 วิแทน โอเค ต่อไป Summoner ที่ Talent Level 15 เมื่อก่อนนะทุก 2 stack จะเพิ่ม crit damage เราและลด crit damage ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแต่พอมันอัปเดตปุ๊บเนี่ย ก็หลังจาก 10 stack เป็นต้นไป จะสุ่มว่า crit ของเราหรือจะเพิ่ม crit damage ของเราหรือว่าจะลด crit damage ฝั่งตรงข้าม ประมาณนี้ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง Sharpshooter ที่นิยมเล่นกันนะ โดน nerf เรียบร้อยก็คืออันนี้ ที่ talent 11 ฝั่งซ้าย เวลาเมื่อก่อนเวลาบอสมันโผล่มาปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวเราฆ่าบอสตาย มันจะยิง stun ไปหาฝั่งตรงข้าม 6 วิใช่ไหม ตอนนี้เหลือ 4 วิ ต่อไปตัว Banshee damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นเห็นไหมตรง Venom damage เนี่ย จากเมื่อก่อน 125 ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 162 ส่วนเห็น damage bonus per op ปะ เมื่อก่อน 35 ลดเหลือ 25 ต่อไปอีกตัวหนึ่งถือว่าไม่รู้เรียกว่า buff หรือเปล่าหรือว่าปรับ น่าจะเรียกว่าปรับมากกว่าก็คือเสา Knight ของเรานั่นเองนะทั้ง talent ซ้ายและ talent ขวา ก็หลังจากเกิน 50 stack ไปแล้ว จะเพิ่ม damage แค่ stack ละ 0.2% โคตรน้อย แต่ถ้าเมื่อก่อนจะ 0.8 ตลอด 51 stack ที่ 51 ก็ 0.8 อะไรประมาณนี้นะ แต่หลังจากนี้คือพอ stack ที่ 51 เป็นต้นไป ก็จะเหลือแค่ 0.2 ต้องผสมเพิ่มเหลี่ยมยังไงให้ได้ 50 stack นะ งงเหมือนกัน ก็ถ้าถือว่าอันนี้สำหรับตัวพี่เองก็ไม่น่าส่งผลกระทบอะไรนะ เพราะปกติเคยทำได้มากสุดแค่ 20-30 เองอะโอเค ต่อมาก็จะมีตัวทองเข้ามาใหม่นะ เป็นประเภท damage แต่อันเนี้ยจะหาได้จากอีเวนต์กิจกรรมนะ เป็นตัวที่หาได้จากกิจกรรม ซึ่งได้จากไหนจากการเดาของพี่นะ มันต้องมาแจกในอีเวนต์นี้แน่นอนเนี่ย Sinister Party เนี่ยที่จะเริ่มอีก 1 วัน 15 ชั่วโมงเนี่ย คิดว่ามันน่าจะแจกที่อีเวนต์นี้นะ ถ้าเกิดใครเล่นอีเวนต์นี้ก็คิดว่าน่าจะได้ไอตัวอีเวนต์ตัวใหม่ไปโดยปริยายได้โดยไปโดยไม่ยากนะ ต่อไปมันก็จะมีอีกอันนึงก็คือมาที่ quest ใช่ไหมนี่มันเพิ่มตรงนี้ Career Quest เนี่ย เมื่อก่อนจะตันที่ 25 ใช่ไหมตอนนี้มันอัปเดต patch 22 มา มันก็ไปตันที่เลเวล 35 แทน นี่ก็จะมี quest ให้เราทำไปอีกพักใหญ่เนาะแก้เบื่อ โอเค ต่อไป อัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะ ต่อไปก็ เป็นการปลดล็อก Talent ของ 2 ตัวก็คือ Portal Mage กับตัว Vampire เนาะ นี่มันสามารถปลดล็อก Talent ได้ ก็เดี๋ยวเรื่องความสามารถอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอไป ลองเล่นดูหรือว่าไปลองแปลดูก่อนนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกอีกทีหนึ่งว่า มันเล่นยังไงความสามารถมันเป็นแบบไหนนะ ทั้งสองตัวเลย นี่เห็นปะมันปลดล็อกมา 2 อัน แล้วก็ ถ้าเกิด แล้วก็มันจะมีไอ้นี่ปรับนิดหน่อย กิจแต่เกี่ยวกับใน clan นะ เกี่ยวกับพวกอีเวนต์ไอ้ Dragon Rift อะไรพวกเนี้ย ก็ถ้าเกิดใครสนใจ รายละเอียดใช่ไหม ว่ามันปรับตรงไหนเราก็มาดูที่ News ได้ เนี่ยแล้วเราก็กด read มันก็จะบอกอยู่ว่า มันปรับอะไรตรงไหนยังไงนะเผื่อพี่ อธิบายแล้วก็แปลตกหล่นไปเนาะเนี่ยมันก็จะบอกอยู่ว่าเนี่ยเห็นไหมปรับเปลี่ยนตรงไหนอะไรยังไงเห็นไหม Blade Dancer damage เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ พูดไปเมื่อตะกี้นะ โอเค เนี่ยก็จะประมาณนี้ ตรงไหนที่ตกหล่นถ้าพี่แบบตกหล่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูตรงนี้ได้เนี่ยเห็นปะ ไอ้ Sinister Party ก็คือไอ้แจกตัวทองใหม่ นะ เนี่ย New Legendary อะไรก็คือถ้าเกิดใครอยากรู้แบบละเอียดก็สามารถมาอ่าน ตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเค ก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับคลิปวันนี้การ อัปเดต patch ที่ 22 ของเกม Rush Royale เนาะอันนี้คือแบบพอตัวพี่เอง ได้อัปเดตปุ๊บใช่ปะ ก็คือมาอัดคลิปพูดคุยกันเลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยว ถ้าเกิดช้ากว่านี้ เดี๋ยว มันจะไม่แบบ ไม่ real เนาะไม่ real time ไม่ล่าสุดอะไรประมาณเนี้ย โอเคเห็นไหม PVP ยังไม่ได้เล่นสักตา Co-op ก็ยังไม่ได้เล่นสักตานะดูโฆษณาทิ้งไว้เฉยๆ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ patch ที่ 22 ที่อัปเดตมา เนาะก็ยังเหมือนเดิมถ้าใครอยาก ให้แบก Co-op หรือว่าใครอยากเล่นด้วยก็แชท Facebook มาได้อยู่ที่หน้า Facebook อยู่ที่หน้าYouTube เนาะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันถือว่ามาพูดคุยบอกอัปเดตอะไรสั้นๆเนาะ โอเคงั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไปแล้วนะทุกคนขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย